บทเรียนเริ่มต้น ฉันจะให้ชั่วโมงละ10 เซนต์เป็นอัตราขั้นต่ำแม้จะเป็นในปี 1956 ก็ตาม ผมไปบ้านไมค์เวลา 8 โมง พ่อไมค์กำลังยุ่งเพราะเขาเริ่มงานตั้งแต่ 7 โมงเช้า คนงานจากบริษัทก่อสร้างของเขา เพิ่งขับรถออกจาก ที่ทำงานออกไปตอนที่ผมเดินเข้ามาที่บ้านเล็กๆ แต่ เรียบร้อยหลังนี้ ไมค์ยืนรอผมอยู่ที่ประตู คุณพ่อคุยโทรศัพท์อยู่ บอกให้นั่งรอที่หลังบ้าน ไมค์บอกพร้อมเปิดประตู เสียงไม้ลั่นเอี๊ยดอ๊าดแสดงความเก่าแก่ ขณะที่ผมย่างเท้าผ่านเข้าไป ข้างในมีประตูพรมเก่าๆอยู่หนึ่งผืน วางไว้ด้วยการปิดความชราภาพของพื้นไม้ แม้จะสะอาด แต่ก็สมควรได้รับการปลดระวางมานานแล้ว ผมรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนเมื่อผ่านเข้าไปในห้องนั่งเล่นแคบๆ ซึ่งมีเฟอร์นิเจอร์เก่าๆอยู่ บนโซฟามีหญิงสูงอายุคนหนึ่งนั่งอยู่ ดูจะแก่แม่ผม และตรงข้ามเธอผู้นี้ก็เป็นผู้ชาย ใส่ชุดทำงานสีกากี คงจะอายุราวๆ 45 ปี ถือสมุดงานอยู่ในมือ พวกเขายิ้มให้กับผมและไมค์เมื่อเราเดินผ่านเข้าไปในครัว เพื่อจะออกที่ระเบียง ใครน่ะ ผมถาม คนงานผู้ชายทำงานที่โกดัง ส่วนผู้หญิงเป็นผู้จัดการร้านอาหาร นายเห็นคนที่เดินมาจากบริษัทก่อสร้างนั่นแล้วใช่ไหม เขาทำงานอยู่ห่างจากที่นี่ไปประมาณ50 ไมล์ มีอีกคนกลับไปก่อนหน้านาย มาเดี๋ยวเดียว คนนั้นกำลังปลูกบ้าน เป็นอย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอ ผมถามต่อ ก็ไม่เชิง แต่ว่าบ่อยเหมือนกัน ไมค์พูดพลางดึงเก้าอี้ลงมานั่งข้างๆ ฉันถามพ่อแล้วว่าจะสอนวิธีหาเงินให้เราได้ไหม ท่านว่าไง พ่อทำหน้าตลกๆนะ แล้วเขาก็บอกว่ามีอะไรจะมาเสนอเรา หรอ ผมนั่งข้างๆหลังไมค์เริ่มโยกบ้าง นายรู้ไหมท่านเสนออะไร ไม่รู้ แต่เดี๋ยวก็รู้ ทันใดนั้นพ่อไมค์ก็เปิดประตูมุ้งลวดออกมา เราสองคนลุกยืนตรง ไม่ใช่ทำความเคารพแต่เพราะตกใจ พร้อมหรือยัง พ่อไมค์ถามและดึงเก้าอี้มานั่ง เราพยักหน้าแล้วขยับเก้าอี้เข้ามาตรงหน้าพ่อไมค์ เขาเป็นคนตัวใหญ่สูงประมาณ6หนัก200ปอนด์ เตี้ยกว่าพ่อผมแต่คงหนักพอๆกัน พ่อไมค์ดูเหมือนจะแก่กว่าพ่อผมสัก5 ปีดูเผินๆเขามีบางอย่างคล้ายกันคงเป็นพลังงานอันมหาศาลละมัง ไมค์บอกว่าเธออยากเรียนรู้วิธีหาเงินอย่างนั้นใช่ไหมโรเบิร์ต ผมพยักหน้า เสียงของเขามีพลังภายใต้ใบหน้าที่เกลี้ยด้วยรอยยิ้ม เอาล่ะ ข้อเสนอคือฉันจะสอนเธอ แต่ไม่ใช่แบบที่โรงเรียนสอนนะ เธอต้องทำงานให้ฉันแลกกับบทเรียน ถ้าเธอเลิกทำฉันก็เลิกสอน เพราะฉันไม่อยากเสียเวลากับการนั่งเลคเชอร์เหมือนในห้องเรียนตกลงไหม คือผมขอถามได้ไหมฮะ ไม่ได้ ตกลงหรือไม่ก็ว่ามา ฉันไม่มีเวลามากนัก ถ้าแค่นี้เธอตัดสินใจไม่ได้ เธอจะเรียนวิธีหาเงินได้อย่างไร โอกาสผ่านมาแล้วก็จะผ่านถ้าไม่ตกลง โรงเรียนจะปิดเดี๋ยวนี้ ตกลงครับ ผมรีบตอบ ตกลงฮะ ไมค์ก็เช่นกัน ดีมาก อีก10 นาทีคุณมาร์ตินจะมาที่นี่ พอฉันพูดธุระกับเธอเสร็จ เธอสองคนก็ติดรถไปบ้านเขาเริ่มงานได้เลย ฉันให้เธอชั่วโมงละ10 เซนต์ ทำงานทุกวันเสาร์วันละ3 ชั่วโมง แต่ผมต้องไปซ้อมฟุตบอลวันเสาร์ จะเอาหรือไม่เอา เอาฮะ ไม่น่าเชื่อว่าผมเลือกทำงานแทนที่จะเลือกเล่นฟุตบอล วันละ30 เซนต์ 9 นาฬิกาของเช้าวันเสาร์ที่สดใส ไมค์กับผมเริ่มงานกับคุณมาร์ติน ซึ่งแกดูเป็นคนใจดีและใจเย็นคนหนึ่ง เธอบอกว่าเราสองคนเหมือนลูกชายของเธอที่โตในขณะนี้ย้ายออกจากบ้านไปแล้ว แม้จะใจดีแค่ไหน แต่คุณป้ามาร์ตินยังเป็นนักนิยมที่ทำงานหนัก เราใช้เวลา3 ชั่วโมงขนกระป๋องสินค้าจากชั้นวางมาปัดฝุ่นเช็ดทำความสะอาด และลำเลียงกลับขึ้นไปให้สวยงามเหมือนเดิม เป็นงานที่น่าเบื่อที่สุด พ่อไมค์มีร้านแบบนี้9ร้าน เป็นร้านเล็กๆที่มีที่จอดรถกว้างขวางลักษณะคล้ายกับเซเว่นอีเลฟเว่นสมัยก่อน ชาวบ้านมักจะเข้ามาซื้อของจำเป็นเล็กๆน้อยๆ เช่นนม ขนมปัง เนย บุหรี่ ปัญหาคือ สมัยนั้นร้านขายของชำยังไม่ติดเครื่องปรับอากาศ และฮาวายรัฐที่มีอากาศร้อน เราจึงต้องเปิดประตูไว้ระบายอากาศและรับฝุ่นเข้ามาในขณะที่ทุกครั้งมีรถวิ่งผ่าน ทำให้เรามีงานทำสม่ำเสมอ เราเป็นลูกน้องที่แสนดีกับคุณป้ามาได้3 อาทิตย์ ทุกหลังเสร็จงานคุณป้าจะจ่ายให้เรากันคนละ30 เซนต์ซึ่งน้อยมาก สมัยนั้นซื้อหนังสือการ์ตูนเล่มละ10 เซนต์ผมมักจะเอาเงินที่ได้ไปซื้อหนังสือการ์ตูนอ่านก่อนกลับบ้าน ย่างเข้าอาทิตย์ที่4ความอดทนผมก็สิ้นสุดลง ผมยอมตกลงทำงานเพื่อจะได้รู้วิธีทำเงิน แต่ผมกลับถูกใช้เสมือนเป็นทาสราคาถูกๆซ้ำร้าย ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมไม่เคยได้เห็นหน้าพ่อไมค์เลยสักครั้ง ฉันจะเลิกแล้ว พอผมบอกไมค์ในขณะทานอาหารกลางวันที่โรงเรียน ที่ยังคงรักษารสจืดได้ไว้เสมอ โรงเรียนก็แสนน่าเบื่อวันเสาร์ก็ยังต้องไปทำงานเพื่อเงินเพียง30 เซนต์ไมค์ยิ้มแต่ไม่พูดอะไร นายยิ้มทำไม พ่อบอกว่าวันหนึ่งนายก็ต้องพูดแบบนี้ พ่อว่าเมื่อไหร่ถ้านายอยากเลิกให้พานายไปหาพ่อ อะไรนะ นี่เขารู้แล้วเหรอว่าฉันจะเลิก ใช่พ่อเป็นคนอย่างนี้แหละ วิธีสอนของพ่อของฉันไม่เหมือนพ่อนาย ไม่ใช่ครูที่โรงเรียนพ่อพูดน้อยนายลองคิดดูสิ วันเสาร์นายจะได้เห็น หมายความว่าพ่อนายแกล้งเราเล่นงั้นเหรอ เปล่า แต่เอหรือใช่ก็ไม่รู้สิ เดี๋ยวก็รู้เองน่ะ